5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 6 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 7 6 5 4 3 2 1 และอันนี้มีอีกอันหนึ่งอันนี้สนุกอันนี้สนุกนะพอหลังจากที่นาดาดีดาแล้วก็8 8 7 8ดีไหม นะเรียนลองทำนะฟังนะ8 8 7 8 8 7 6 7 8 8 7 6 5 6 7 8 8 7 6 5
ผมว่าเดี๋ยวเอาอันหน้าก่อนดีกว่า
8 7 6 5 4 3 2 1จริงๆไม่ต้องเร็ว จริงๆค่อยๆช้าๆก่อน อะไรก็ได้นะอะไรก็ได้จะเป็น 8 8 7 8 8 7 6 7 8 8 7 6 5 6 7 8 8 7 6 5 no 8 7 6 5 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 4 3 7 7 7 โดทีโดทีโดโดทีลาทีโดโดทีลาซอลาทีโดโดทีลาซอฟาโซลาทีโดโดทีลาซอฟามีเรโดลาทีโดโดทีลาซอฟามีเรโดมีเรลาทีโดโดทีลาซอฟามีเรโดเรมีฟาซอลาทีโด โอเคต้องฝึกนักเรียนต้องฝึก ear ฝึกให้เข้าใจ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งนักเรียนสามารถเล่นได้ อาจจะเล่นเป็นคู่คู่สาม โดมีเร กด มี ลาลาซอลทีลาโด ซึ่งเป็นการฝึกมันก็เหมือนเรากำลังร้องเพลงเนี่ยแหละครับเพราะเพลงก็เอามาจากตรงนี้เราเอามายำยำยำให้มันเกิดเป็นเมโลดี้ ขึ้นมาเพราะเราเห็นว่ามันมีความสำคัญเราก็ไม่ใช่เป็นคนอ่านโน้ตเป็นนะแต่เราใช้เนี่ยเวลานั่งว่างๆก็แทนที่จะสมมติเราเบื่อจากการฟังเพลงแล้ว เราก็มานั่งกดตรงนี้ กดเนี้ยกดตัวโดเนี่ยโดท่องอันนี้ง่ายๆก่อนโดเรมีฟาซอลาทีโดทีลาซอฟามีเรโดโดทีลาซอฟามีเรโดโดเรโดเรมีเรโดโดเรมีฟามีเรโดโดเรมีฟาซอฟามีเรโดท่องอย่างเงี้ยท่องง่ายๆมันก็เหมือนกับเรากำลังจำเพลง ฝากการบ้านนี่งานหนึ่งนะลองค่อยๆเล่นด้วยกันแบ่งกันเป็นกลุ่มเป็นนั่นแต่อย่าแข่งกันตะโกนนะครับผมนะฮะ โอเคนั่นคือฝากการบ้านที่หนึ่งไปละ แล้วเดี๋ยวการบ้านที่สองเดี๋ยวตอนท้ายชั่วโมงจะมาฝากว่าจะต้องทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นักเรียนได้เพลงกันแล้ว คุณครู แบ่งเลยครับผมว่าใครจะเป็นครูสอนใครบ้างครูปานแยกอย่างไร
ครูนิดดูเพลงเพโฟนกับลองสิจ๊ะ
ครูปาน ครูปานครูนิด
ใครบ้าง ยกมือ
ไปครูปานครูนิดสอนอะไรนะ
ลองสิจ๊ะกับเพโฟน
ไป
อัตตา เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ติ๊กตอกกันหน่วงครูก้อยกับใคร ครูอู
มา คุณนิดบ๊ายบาย บายแปะมือแล้ว สวัสดีค่ะ
อ๋อนักเรียนครับนักเรียน ลืมไปว่าครูเบิ้มกับครูเจจะเข้ามาวันพรุ่งนี้ตอน2 ทุ่มเพราะฉะนั้นเราจะมี exercise ให้แต่ละคนทำในตอนท้ายเราจะพูดถึงเรื่อง Amazing Day
ห้องเนี้ย
กับการบ้านที่จะต้องให้นักเรียนทำโอเคนะครับ อะไรนะไม่ได้ยิน
เขาเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เราไม่ได้ลงเอ็กซ์ไซส์ให้
โอ้ว้าวงั้นเอาโทรศัพท์เก่าไหมเอานี้คืนเข้าไป
เอานี่แหละครับ
สวยอ่ะ สวยมาก นี่มันเบาอ่ะคุณครูจัดการเลย คุณครูครับ ให้นักเรียนลอกเนื้อด้วยให้นักเรียนลอกเนื้อด้วย
ไม่อยู่แล้วลูก
ไหนดูดิสวยว่ะ
ไม่อยู่สวยมากครับ
อุ้ยสวยอ่ะ
ดีไซน์ใหม่
อุ้ยไก่สวยอ่ะ
คุยค่ะไอ้คุยค่ะเรียก
ผมอยากได้เอ็กซ์ไซส์
คุยครับ
เอ็กซ์ไซส์เลยวันนี้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะทำให้
สวยมากเมื่อวาน
ชัดมากอะครู
เปิดเลยเนี่ยทำไงวะเนี่ย โอ้โหมันคมชัดขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะยังไง
ชัดมาก
อ้าวไปเอาเนื้อเพลงของตนเองมา
ภาษาไทยผมจำได้แล้วครับ
ไอ้ยา
ถ่ายไม่เป็น
อ้าวเฮ้ยด้วยดิ
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงครับกล้องฟุ้งฟิง
หนึ่งสอง
แล้วกูไก่หายไปไหนวะ
ไปไหนวะเนี่ยโอ้ยตกกระดุ้งไฟดูด
ไฟดูดไม่มีไฟดูดด้วยนะ
หนึ่งสอง
ชัดมาก
ขนาดกล้องหน้าชัดมาก
กี่ล้าน
เพลินเลยนะ
กี่ล้าน
นี่ยไม่คุยไปมองอะไรวะน่ะ
สวย
คือวิดีโอชัดมาก
เอาเนื้อมา
อ้าวมาเร็ว
เอากระดาษแผ่นใหญ่ใช่ไหมครับ
ๆกระดาษแผ่นใหญ่ถ้ามีเอามาลอกเนื้อไม่มีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้ทีมงานเราเข้ามา
อ๋อประเด็นก็คือว่าเขาไม่มีกระดาษคุณรถ
เสียงสูงที่ไม่ได้หวีดขึ้นไป
อะไร
เซราปี้มาเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
เซราปี้มาแล้ว
ใช่ไหมครับ
ตัว G ไหวไหม F sharp นะพอสู้นะ
ตอนแรก
ว่าจะลด
ว่าจะลดเป็น C sharp
-3
ใช่ครับเสียงครึ่ง
แต่ไหวอยู่หรอกนะภูมิ
เฮ้ยไม่ต้องมัน-2มันก็สูงสุด F sharp เอง
F sharp ไหวอยู่แล้ว
แม็กร้องได้อยู่แล้วคืออะไรแม็กร้องได้ถึงตัว G อ่ะ เพลงที่ร้องที่ร้องคราวที่แล้วถึงตัว G อ่ะ
ใช่ครับเพลงตีมถึงตัว G
ใช่พี่ภูมิได้พี่
ภูมิได้เพราะครูไก่เผื่อไปแล้ว
เดี๋ยวเอ็กซ์ไซส์จะพาเธอขึ้นไป
เพราะภูมิ
ใช้ตัวเนมาปรับให้เลย
เพราะภูมิดันขึ้นไปถึงประมาณตัว G อ่ะเพราะมันเหลือ
ภูมิดัน
ดัน
ฟังดูดีไหมอ่ะ
เขาต้องดันไม่ดันถึง
ซ้อมเพลงกันไปถึงไหนแล้วคุยขอเนื้อเพลงเป็นกระดาษมาลูกทุกคน มันจะได้ขีดเขียนลงไปในนั้นได้ เร็วนะไม่จะไปแวะ Slurpee นะพี่คิว
ครับผม
รู้เลยมันต้องไปแวะ Slurpee แน่นอน อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้เขาเป็นอันที่เขาปรับ
แล้วเสียงมันเพราะมันไม่ได้ เขาก็ขู่เขาก็คำนวณมาแล้วแต่ไม่เป็นไรนะหน้างานจะมีการปรับอีกคือแบบว่า จะดูหน้างานอีกคือจะไม่ทำให้ทุกคนแบบดอกบนเวทีเด็ดขาดทุกคนจะต้องเจิด
หน้างานก็คือบนเวทีวันโชว์ก็
ใช่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มีใคร warm บ้างตอนเช้า
วันนี้ไม่มีเขาเปลี่ยน
อ๋อเขาเปลี่ยนยังไม่มีอ๋อ
ก็เขาไม่มี
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรา warm ให้แบบนิดเดียว5 นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยมา warm รวมๆไปก่อนนะยังไม่ได้โค้ชใคร เพราะเดี๋ยวซ้อมกันแล้วจะมีลายประสานด้วย แต่อย่างนี้ เดี๋ยว คิดลายมาบ้างแล้วใช่ไหมครูอูแต่ว่าเดี๋ยวดูหน้างานเพราะว่าครูคำนึงถึง มันมี perform มากด้วย girl group มันต้องเต้นอ่ะ แล้วเราจะประสานประมาณนึงเพราะว่าเมโลดี้ก็ต้องร้องประสานก็ต้องเราเต้นอีก ถ้าอะไรมันจะพาให้มันไม่ดีนี่เดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะลูกนะ เอาไป ครูช่วยดูในนั้นถ้าเป่าแรงอะไรครูจัดการเลยบอก control ครูจัดการเลย
ให้อย่างนี้เลยค่ะ
รับมือไหวไม่ใช่บอกให้เล็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เอาไป
ขอ chest
chest นะครูอธิบายได้เลยนะ
เสียงต่ำไม่มีเนื้อเสียงจริงๆให้ขอดนะ
เวลาขึ้นเสียงสูงอ่ะ
อย่าลืมคลายนะ
เล็กๆไว้เลยลูก
No power
เนี่ยสมมติว่าโน้ตเนี้ย
แต่งได้ก่อน
ดูนะ นี่คือกำลังดันมันขึ้นใช่ป่ะไถจนหัวถลอกไปเลยนะอันนี้เราถ้าเรา concentrate control
ใช่
ดูฟังนะ ไถ กับ อันนี้คือลม เราต้องการ balance vocal balance
อูว่าน้ำเขาควรจะต้องเป็น chest ควรจะต้องเน้น chest tone ให้มันคอร์ด adduct กว่านี้หน่อย แล้วก็ cry ใส่เข้าไปเพราะว่า
หมายความว่าตรงเสียง chest น่ะถ้าสมมติเริ่มต้นด้วยอย่างเงี้ย มันจะบางไปต้อง
ใช่
ต้องเจอ chest ก่อน
ต้องทำอันนี้ก่อน
เหมือนกัน ใช่มันต้อง ลง chest
เสร็จแล้วนะ น้ำต้องคลายตอนตัวที่ห้า แล้วก็ back to chest tone chest tone crying
5 4 3 2 1 1 2 3